หากคุณเป็นแฟนเพจของ Boardgame Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
มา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  สวัสดีฮะทุกคน อี พี สาม นะครับ สำหรับ LOR Wanderer นะครับ มาไหนดูซิเฮ้ย ชอบ Splash Art อันนี้มาก เท่เนาะ กำลังเดินเรือไป เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองเด็คนี้ครับผม ทีมผีผี นี่ ลุยเลย จาก Shadow Isle นะครับ ผมเรียกว่าเกาะผีแล้วกัน อืม หาห้องไวมาก อ้าว อ่า นี่แชมป์สามตัวนี้ครับ ไอ้ปุย เซจูนี่ แล้วก็บอมนะครับ โอ้โห มี Elusive เนี่ย ผม เราค่อนข้างจะแพ้ทาง Elusive นะครับ อือหือ ไม่มีคอสหนึ่งเลยครับ นี่คือโดนข้าม turn ไปฟรีๆเลย อ่า ดูดเลือดนะครับ จำเป็นอะมันจำเป็นต้องใช้ อย่างน้อยก็ หยุดยั้งการโจมตีของเขาครับ แล้วก็ได้แมงมุมมาตัวหนึ่ง คือทีมผีเนี่ยเขาจะเน้นแบบว่า อ่า ให้ตัวเองตายอะครับ ทำไงก็ได้ให้ตัวเองตาย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดีๆ อ่า อย่างตัวนี้ไง Phantom Prankster ครับ ถ้าคนที่เคยดู อี พี ก่อนๆ หรือคนเคยเล่นเองก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเนี้ยมันน่ารำคาญมาก ก็คือถ้า อ่า มีเพื่อนเราตายเนี่ย จะทำ damage ใส่ Nexus ฝั่งตรงข้ามครับ เพราะนั้นถ้าผมเรียกลูกแมงมุมมาเยอะเนี่ยแล้วก็ส่งไปตายครับ ก็จะทำ damage ได้ เป็น deck ที่ผมเกลียดนะจริงๆ เวลาผมเจอนี่ผมไม่ค่อยชอบเลย ถ้าฝั่งตรงข้ามมีอะไรที่เขาจะเทใส่ตัวของผมแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องยิ่งกำจัดให้เร็ว ซึ่งเขากำลังจะทำ อะไร อ่ะ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเลยครับ แล้วเรา อ้าว เออ ทำไมทำกันอย่างนี้ กัดมันเลย นี่หนึ่ง damage โห นั่นคือตัวที่ล้ำค่าของเราเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ใน deck ยังมีอีก เราไม่จบไป นี่ไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> เออเขาต้องช็อกแน่ๆแหละครับ แต่ว่าเราค่อยลงแล้วกัน
Let us get going.
เอ๊ะ แต่เราค่อยลงดีกว่า ยังไงดี ลงเลยก็ได้นะ เขาไม่น่าจะมี อะไรมากำจัดเราสองครั้งติด บอมนี่สามารถลากหัว ลากหัวฝั่งตรงข้าม ลากหัวเราไปตีเขาได้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ทำไม ที่ผมหมดแล้ว <laughs> ผมมีแค่สองตัวนี่หมดแล้วเนี่ย ปล่อยผ่านไป ไม่เป็นไร
First we fight, we should be friends.
อืม มันช่างน่ารำคาญจริงๆ คือผม ผสม
It is easy, see?
อ่าเฟลยอร์ดมาด้วยนะครับใน deck นี้ เพราะว่ามันมีการ์ดบางใบอย่างเงี้ยที่มันมีประโยชน์กับทีมของผม อืมอืมอืมอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ โอ เค
They said I didn't have the spirit.
คือตัวนี้ค่อนข้างจะ เหมาะกับ
Won't find better this side of the sun.
ซอมบี้ ครับ ก็คือต้องฆ่าซอมบี้ของเราเอง อืม นี่ก็ทำ damage กับเราด้วยนะสิ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วอะแล้วก็ทำ damage ฝั่ง อืม เรา เราควรจะโจมตีเลยไหม เรายังไม่โจมตีก่อนดีกว่า timing เป็น เป็นเรื่องสำคัญครับ ของ deck นี้ timing เป็นเรื่องสำคัญ
A true Freljordian will.
อืม Frostbite เราอีก ลงไป ก็ไม่ตีแล้วไง แต่มันน่าล้างกระดานจริงๆอะ <laughs> ผมอยากล้างกระดานมาก เอาเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆละ เพราะว่าตัวเขาก็เยอะ เกินไปละ ผมล้างกระดานเลยดีกว่า ยังมีล้างกระดานอีกไม่เป็นไรผมว่า
No refunds.
ขำๆไปก่อน โอเค เราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ แต่ว่าคือเขามีบอม เปิดมาก่อนนะเขาก็ตีเราฟรีไม่ได้ครับ เพราะว่าบอมไม่มี damage อืม เขาจะเริ่ม เริ่มการฝังเห็ดแล้ว ไปเลย บอมนี่ ถ้าเขา มี
Angry horse just needs ammo.
เพิ่ม def เนี่ย เขาจะเพิ่ม def ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ลาก ลากผมไปตี เพิ่ม damage
Let's make a deal.
นี่เขาไม่น่าจะเพิ่ม stat ได้แล้วนะ
Hands off the merch.
ผมน่าจะฆ่าเขาได้ สักตัว เก็บตัวนี้แล้วกัน damage เยอะ ไม่มีทางเลือกครับ เขาก็เข้าใจ deck ผมดีนะ แบบต้องรีบกำจัดก่อนแบบทุ่มทุกอย่างครับ เพื่อ กำจัดตัว ที่คอยแบบตี Nexus เขาอะไรเงี้ย นี่ก็แลกกันไปครับ เดี๋ยวการ์ดอยู่ สามสิบใบ ไม่ค่อยเข้าทางเท่าไหร่เลย การ์ดแบบการ์ดโกงๆของเรายังไม่มา โอ้โหเลือดมาเรื่อยๆแล้ว นี่มาอีกแล้วใช่ไหมครับ ล้างกระดาน <laughs> ผมบอกแล้วผมมีตัวล้างกระดานเยอะมาก ถ้าผมอย่างนี้ แล้วมันจะรีไวซ์มา เลือดเต็มครับ <laughs> เออ กวนตีน <laughs> อยากลากหัวบอมมาตีมากครับ แต่ผมต้องคิดนะ คำนวณดีๆกัน ว่าเราควรจะลากหัวบอมมาตีไหม อย่างนี้ได้ เราเรียก เรียกลูกกัน แต่ยังไม่มีบัฟเนาะ คือถ้าเราเรียกบัฟมาเนี่ย ให้พวก วิญญาณม้าเก่งขึ้นเนี่ยก็จะโหดไป แต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เอามาขู่ก่อน เขาเขายังไม่เผยไตนะ ว่าเก็บมานาเจ็ดไว้ทำอะไรนะครับ แต่ ผมไม่รอละ ไม่รอเขาเผยไตละ สู้ก่อนเลย คือหลายคนก็งงว่าอ้าว ไป Frostbite มันทำไมมัน มีพลังโจมตีแค่ศูนย์นะครับเพราะว่า คือต้องการจะใช้เอฟเฟกต์ของเนี่ยครับ เป็นการลากบอมมาตีได้ครับเราได้ลากมาตี แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจครับว่าตอนนี้ mana เจ็ดของเขานี่เขาเก็บไว้ทำอะไรนะ เขาน่าจะเก็บไว้เพิ่ม อะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆผมอาจจะฆ่าบอมไม่ตาย แต่ต้อง take a shot ครับ ต้องลองลุยหน่อยครับ นี่ไงฟอร์สไบเราครับทำให้เราฆ่าไม่สำเร็จ นั่นแหละถือว่าได้โจมตีอยู่หกก็ยังดี นี่ว่าแล้วว่าต้องเก็บไว้ ไม่มีปัญหาครับอย่างน้อยตีได้หก ตัวนี้ไม่เป็นไรยังไงยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็น unit ที่อยู่ได้แค่ turn เดียว ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา อ้าวแล้วได้ kill a unit มาอีกแล้ว
Let's show our friends to show me your best.
โอ้โหมีลากลากไปตีเองเลยบังคับ บังคับตีเหรอ เอาเพิ่งจะสามไม่เป็นไรครับยัง ยังให้โอกาสได้อยู่ นี่เราบล็อกไปเลย เก็บ การ์ดเทพๆไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิวทีเดียว โอ้โห นายมาเล่นกันอย่างนี้เหรอเนี่ยมันไม่แฟร์นะ มันไม่แฟร์จริง ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างน้อยก็ไม่โดน damage สั้นครับก็แลกกันไป
What's that noise?
เขาไม่มีการ์ดแล้ว <laughs> การ์ดเขาหมดแล้วครับ แต่ผมยังไม่อยากใช้อ่ะมัน เป็น
It is easy, see?
การ์ดมันเก็บไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ฉุกเฉินขนาดนั้น โอ้โห การ์ดผมมีแต่แบบอย่างนี้อะดิ ผมพาสนะ ซึ่งผมก็ตีเขาได้แหละ ตีเข้าไป ถ้าเขาบล็อกเลยนะผมก็ได้ตี damage หนึ่งอะ <laughs> หนึ่งก็ยังดี
Stand behind Bro.
นี่เดี๋ยวให้เขาแปลงร่างก่อน ตอนนี้เขายังไม่แปลงร่างนะครับ ยัง damage ยังไม่ถึงสิบแปลงร่างไม่ได้ ถ้าเกิดเขาแปลงร่างปุ๊บเดี๋ยวผมผมค่อยฆ่าดีกว่า <laughs> โอ้โหใจสลายอ่ะ อ๋อนี่ไง
What a fancy poro.
ผมรู้แล้ว นี่ไง นายไม่มีการ์ดจะหืออือกับเราแล้วนี่ เพราะฉะนั้น bye bye เดี๋ยวเอยครับ สองตัวนี้เอาไปบล็อกแล้วกัน อ่ะทำไมอ่ะมันจะให้ผมใช้ทำไมเนี่ยผมจะ kill unit เนี่ย kill unit ตัวเองเหรอ <laughs> ไม่เอา นี่มาแล้วโอ้โห ผมมีสามใบเหรอเนี่ย <laughs> ผมยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผมใส่มาสามใบผมก็จะผมมีแค่สอง
Oh, if mushrooms could talk.
โอ้ยังยังจะมาปลูกเห็ดอย่างต่อเนื่องนะครับ
Round and round we go.
ปัญหา โจมตีปะล่าโจมตีปะล่า แน่นอนเขาไม่โจมตี แล้วผมก็ ยังไม่โจมตีเขาเหมือนกัน ผมว่าเขามีแชมป์อีกอะ ยังไม่เจอแชมป์ของเขาแชมเปี้ยน ผมฮิวเล่นๆได้ไหม จริงๆก็โจมตีไปเลยก็ได้นะ เอาจริงๆนี่ ก็โจมตีเล่นๆไป ให้เขาฆ่าเราเล่นครับเพื่อให้ โดน damage
I'm a peddler, not a meddler.
อ้าวทำไมไม่บล็อกตัวนี้ โอ้โห ไม่มีปัญหา
Shouldn't have done that.
เดี๋ยวเหลือสี่นะนาย
First
อืม
big mission.
ตัวนี้นี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมสามารถใช้สองอันนี้ได้เลยเนี่ยเอาจริงๆ อย่างนี้ก่อน นี่เป็นการทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็มาฮิวของเราเอง แล้วก็ ให้โอกาสเขาดีไหม ให้โอกาสให้เขาได้สู้เลยครับ เราให้โอกาสนายแล้วนะ เลือกการ์ดที่ดีที่สุดแล้วลงมาซะ นายไม่ลงการ์ดใช่ไหม นายไม่ลงการ์ด เราก็จะดูดเลือดนาย ตายซะ ตอนนี้เป็นการ draining นะครับ ดูดเลือดสาม โอ้
I've always been a fun guy.
เพิ่ม เพิ่มเกาะ นายเพิ่มเกาะ เหมือนนายท้าทายเรา เหมือนนายท้าทายเราเหรอ นายท้าทายเรา เราใส่เต็ม ไม่แน่
Backfired.
ฆ่าทิ้งไปเลยครับ
Runaway bike!
ไม่ต้องสนใจ เราก็แลกครับ มาครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เราพร้อมแลกเสมอ เอาต่อไปเป็น turn เราแล้วครับ เขาไม่มีการ์ดครับ การ์ดเขาหมดเกลี้ยง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการ์ดใบนี้ของเราคืออะไร อ่า เจอเทค นี่ผมใช้การ์ดนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับผมมากในช่วงนี้ เป็น Unleashed Spin นะครับ เอาไว้ตีเขาเอาไว้หลอย อย่างนี้เขาจะไม่กล้าบล็อกด้วย
After them?
After 'em!
แน่จริงนายบล็อก แน่จริงนายบล็อกเฟ่ อ้าวยอมแพ้ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับนี่คือทีมผีครับ ร้ายกาจมากเป็นผมเจอเองผมก็เกลียดเหมือนกันนะ เอาจริงๆค่อนข้างจะสู้ยาก แรงยังไม่ขยับไปไหนนะครับได้เล่นวันแล้วไม่ไม่กี่แมตช์ โอเคฮะ ก็ คลิปนี้สั้นๆเนาะสั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้เช็คเมื่อกี่นาทีแต่รู้สึกมันจบเร็วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อไป อี พี หน้านะจริงๆ request กันมาได้นะครับอยากให้จัด deck แนวไหนผมไม่ได้เติมตังค์อะแต่ว่าผมก็มีการ์ดเยอะอยู่พอสมควรโอเคมีปัญหาเจอกันต่อไป อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ